สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอ็มนะครับ ขงเบ้งหมอดูนี่นะครับ กับน้องอะไรแนะนำตัวได้เลยครับ
อ่าฉันชื่อ San ค่ะ อายุ สิบเก้า ปี และฉันเป็น Miss International Queen สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณ
ใน เอ็มครับเอ็มครับ
เอ็มสวัสดีค่ะคุณแนมยินดีที่ได้ที่พบกันนะคะ
แล้วมิสควีนปีนี้มีอะไรสู้กับชาติอื่นไหม
อ่าจริงๆก็ เป็นผู้เข้าประกวดอ่ะต้องสู้กับชาติอื่นแน่นอนอยู่แล้วค่ะ อ่าแล้วก็ในประกวดนี้อ่ะหนูก็หวังว่าหนูกับทั้งหมด พี พี น้องๆของ เอ็ม ไอ คิว ปีนี้อ่ะ จะทำเต็มที่และทำให้ที่ดีที่สุดค่ะ
แล้วรอบชิงอยากจะเบื่อใคร เพราะอะไร
อ่ามันยากมากพี่ เนาะแต่ว่าตอนนี้อ่ะยังไม่ถึงแบบวัน prelim และวัน final และหนูก็หวังว่าพวกเราจะทำให้เต็มที่ค่ะ
น้องชื่อเล่นชื่อ San ใช่ไหม
ค่ะชื่อ San ค่ะ
ติดตามช่องน้องใน TikTok นะ เก่งมากผู้ติดตามหลักแสนเกือบแสนเลยอ่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณทุกคนนะคะ ทุกคนอย่าลืมติดตามและสนับสนุนให้พวกเรานะคะ
ขอโชคดีนะครับ อ่า พี่มีของฝากให้พระแม่รัศมี
เอา อุ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก
โชคดีนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะพี่ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากถ่ายรูปนิ่งไหมครับ
ได้ค่ะ